ได้ยินเสียงไก่ไก่โดนข้าว ไหนไก่ไก่อยู่ไหนไก่ รับพรนะโยมนะ จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรัง พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ ด้วยเดชอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ขอดลบันดาลให้โยมมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังมโนมัยปรารถนาทุกประการเทอญเจริญพร
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีตอนเช้าค่ะวันนี้พาพี่น้องเฮ็ดเวียกพี่น้อง มาแก่ฟืนค่ะตื่นเช้ามากับมาเฮ็ดเวียกก่อนนะพี่น้องมาแก่ฟืนเอาสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
ครับพี่น้อง
ภูมิใจสวัสดีครับ
ครับ
นั่นแก่ฟืนตื่นเช้ามาพาลุงมาแก่ฟืนเลยค่ะฟืนทอพร ทอพรนั่นไว้พี่น้องก็ไว้ส่วนมันแห้งเนาะค่ะเอาไปไว้นั่น พาพี่น้องมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนสิไปเฮ็ดได้อยู่เนาะกินเนาะพี่น้องเนาะว่าสิมาสอนพร้อมค่ะพอดีบวกน้ำงานหน้ามันขอนเนาะค่ะ เลยสิมาสอนเอาปลาไปมกน้ำเดี๋ยวขนฟืนก่อนเนาะพี่น้องเนาะมันแห้ง ตัวมันแห้งแล้วทอพ่อก็เลยเกาะไว้ฟืนเบิดพอดีค่ะ มาเกาะพอพอพ่อเกาะไว้ทาแล้วเดี๋ยวเขาก็มาซีมาขน เดี๋ยวพี่น้องขนฟืนก่อนเนาะค่ะ บรรยากาศทงไห้ทงหน้ายังมือเสาพี่น้อง วันนี้อากาศดีดีค่ะบ่แดดฝนตกทางไก่คักๆเลยนี่ <laughs> ครึมๆแดดบ่แดดบ่มีเลยค่ะอากาศดีคัก เอาภูมิใจช่วยกันช่วยกัน ช่วยกัน
มันหนักมาอันใหญ่เลย
ฮะ
อันใหญ่ของ
พอเกาะไว้ทาพี่น้อง
อันใหญ่ของภูมิดูเด็ก
อันนี้ก็ฟันออกตัวปลูก เดี๋ยวพี่น้องขนฟืนก่อนเนาะค่ะพาพี่น้องไปสอน หาปลาไปมกกินเสากัน <laughs> มันแสดงมีเหรอ เต็มรถแล้วพี่น้องเต็มรถแล้วค่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปส่อนปลานะพี่น้องนะ ฟืน
ปลา
เต็มรถแล้วป่ะพี่น้องไปส่อนปลา น้ำมันขอนมันบก
มาเร็ว
แล้วคุณก็โตเหม็นเลย
แต่ว่าเอาหลายเทื่อที่พี่น้องนี่แต่มันก็ยังอยู่มันเป็นปลามัดหน่อยเนาะค่ะ
ตกแน่
คีโมอยู่หันละ
ไหนตรงไหน
นี่ตรงนี้
จะเอาปลาด้วยนี่ ไหนตอนนี้
เออบอกหน่อยๆนี่แหละ นี่พี่น้อง <laughs> น้อย ปลามัดหน่อยว่าส่อนปลามัดไปมก โอ้ยห้อยนกเหยียบกินหมดหรอ
น้ำแค่นี้ละพี่น้องพอได้ไปมก
นะคะ
กินมื้อเช้า
ท่านได้มาสอนสอนหลายรอบ
นี่
หลายได้หลายได้ว่าได้หลาย
ระวังคุณ
มาสอนหลายรอบแล้ว
หา
โอ้ยภูมิใจก็ได้
พี่น้อง
นกกินก่อน
มาดูแล้วภูมิใจอย่าเพิ่งกวนโลก
โอ้ยภูมิใจก็ได้
คุณเอาอะไรตรงนั้น
เออเออทิ้งไปทิ้งไปข้างหลังแม่นี่ มาดูแม่หาปลาเนี่ย
นกกระจอกกิน
เออทิ้งไปนั่นแหละ
อ่ะลุ้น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 
นี่พี่น้องมาดู นี่ เบิ่งด
โอู้
เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม
ยดอกเลย ปลามัดเอาไปมกค่ะ
มันมันพี่น้องตัวเล็กๆแคลเซียมเยอะ
ไปหมกอร่อยอร่อย
มันจัด
ปลาเลยพี่น้องเนี่ย
นี่พี่น้อง
บาทเดียวดิค่ะ นี่แหละพี่น้องไปมกกินเช้า มกใส่ผักอีตู้ ใส่ทำใส่กันให้สิตาย
มันก็ เสีย อยู่
พี่น้อง
กินง่ายๆ
เออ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 
ใส่น้ำไว้มันสิตายนะคะ ลองปลาตามซิ
อ่าส่วนต่อส่วนต่อพี่น้อง น้องแค่นี้แหละพี่น้อง
อีกข้างบนก็ยังมีอยู่ดิ รอข้างบนอันนี้ก่อน
นี่ได้ไหม
โอ้
โอ้พี่น้องเห็นไหมเนี่ย
ยหลายคือเก่าค่ะ
บ้านนี่
เตาเตา
อืม
เตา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 
มาพี่น้องเท่เท่
เตานะ
พอได้ครับกับข้าวแล้วพอได้กับข้าวแล้ว เอ้า มีอะไรก็ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ไม่ต้องซื้อเขาของมันแพง น้องแค่นี้แหละพี่น้องภูมิใจโอ้มันดื่นเอง
อ๋อเดี๋ยวอยู่ในผีเต็มเลย
พี่น้อง
จะมาไหมเนี่ยมันจะมาไหม อ่ะลูนลูน
นี่พี่น้องดู นี่ว่าได้ว่ายังได้โอ้พี่น้องยังเยอะเหมือนเดิม
โอ้ พี่น้องหลายคือเก่า หลายคือเก่าเลยค่ะพวกนี้ที่จะปลามัดมกแสบพี่น้องปลานี่
นี่พี่น้อง บ้านเรียกปลากึม
มาหาปลามัด
ปลากิมปลากึมโคราชเรียก
เอาคุณจะขยับออกมาคุณใส่
พอได้เอาไปหมก บรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องตอนเช้า เนี่ยเนาะพี่น้อง หาอยู่หากิน ง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆ
วัน นั้น ล้างหนาว มันหนาวเออ
อืม ได้หมกเลยพี่น้อง
บ้านนี้ก็หลายคือเก่า
ภูมิใจอย่าดื้อนี่
บ้านนี้ก็หลายคือเก่าค่ะนี่
ตัวเล็กๆนี่ เป็นมกแซ่บ
เสียง
อ่าเทเทภูมิใจหนีแล้ว
เจ๊เจ
นี่พี่น้องผลงาน ได้หลายอยู่พี่น้องเห็นไหมนี่
เอายังมาใส่อีกโอ้ย
พี่น้อง หาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะกลับบ้านครับผมนี่พี่น้องมาดูพี่น้อง
กลับบ้านกลับบ้านแล้ว ได้ปักหลาย
นี่
ฝั่งท่านเดียวพี่น้อง ยังมาเอาไม้ได้หมกแล้วค่ะ ได้หมกกินเช้า รักภูมิใจมากกลับบ้าน
ได้ลูกใส่รองเท้า เร็วๆ
อันนี้เป็นสีความใจยิ่ง
ไป กลับบ้านพี่น้อง
แม่เปื้อน
ไปกลับบ้าน เดินนำหน้าเดินนำหน้าไปเลยเดี๋ยวพ่อถ่าย ไปกลับบ้าน พอแล้วได้กินแล้วพี่น้อง ฟืนร่วงเราค่อยมาเก็บอีกพี่น้อง ต้นนี่ ได้ฟืนเยอะอยู่